มอเตอร์ตัวนี้ ดูค่าก็จะตรงนี้นะครับ ดูค่าของมอเตอร์ นี่เพื่อนๆดูเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่ช่างกบใช้เกี่ยวกับการทำรองเท้านะครับ ตัวนี้ ก็มีเพื่อนๆถามมากันเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ ว่าเป็นมอเตอร์ในแบบลักษณะไหนนะครับ ที่ช่างกบใช้ ก็วันนี้ช่างกบก็จะพามาดูแบบละเอียดเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ มอเตอร์ที่ช่างกบใช้ก็คือตัวนี้นะครับ มอเตอร์ที่ช่างกบใช้ก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นแกนนะครับ แกนตัวนี้จะมีสองฝั่งนะครับ จะเป็นฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ แกนตัวนี้สามารถใส่ลูกขัดได้2ตัวนะครับ ใส่ฝั่งละตัวนะครับ ฝั่งซ้ายตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ ดูค่าก็จะตรงนี้นะครับ ดูค่าของมอเตอร์ นี่เพื่อนๆดูเลยนะครับ ที่ช่างกบใช้นะครับ แบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ช่างกบนี่เราก็ได้มาตัวนี้นะครับ จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ แต่ฐานตัวนี้นะครับ ฐานตัวนี้เรามาทำเองนะครับ แบบนี้ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับมอเตอร์ที่ช่างกบใช้นะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามช่างกบมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ